ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะ คุณแม่กลับจากไปทำบุญที่วัดวันนี้วันพระค่ะ เป็นวันสำคัญของชาวพุทธของเราต้องไปวัดค่ะ ค่ะ ถึงไปขายของขนาดไหนคุณแม่ถ้าวันพระคุณแม่หยุดเลยค่ะ หยุดไม่ไปค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็จะไลฟ์ผ้าไหมเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ สีเปลือกไข่เป็นสีธรรมชาติย้อมมาจากฝางนะคะ รหัสสามนะคะ มันมีสองผืนคุณแม่ขายไปแล้วค่ะ รหัสสิบห้าค่ะ ค่ะ ลูกค้าอย่าดูผิดนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าซื้อไปแล้วค่ะ ว่าเขาจะว่าเอาซื้อไปแล้วทำไมคุณแม่มายกอีกค่ะ มีสองผืนหมายเลขสิบห้ากับหมายเลขสาม สีเปลือกไข่ค่ะ สีธรรมชาติค่ะ เปลือกไข่อมรสนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจางแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ออกทาง YouTube ตลอดนะคะ ค่ะ เป็นสีเปลือกไข่เป็นสีธรรมชาติค่ะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะ คุณแม่ค่ะจะทำแบบพื้นพื้นบ้านนะคะ ทำแบบพื้นบ้านค่ะ ไม่มีแต่งฉากด้านหลังนะคะ ทำแบบ ทำแบบโบราณค่ะ ทำแบบพื้นๆค่ะ ค่ะ ไม่มีการแต่งฉากนะคะ ด้านหลังค่ะ ดูค่ะ โล่งๆค่ะ เห็นกำบอกกำแพงบ้านของคุณแม่ไปค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็จะหยิบขึ้นมาถ่ายคลิปแบบนี้แหละค่ะ ค่ะ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ สีเปลือกไข่ย้อมมาจากฝางค่ะ ต้นฝางนี่ค่ะ เป็นสมุนไพรนะคะ ค่ะ ต้นฝางเป็นสมุนไพรธรรมชาติค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจาง เลิศหรูดูเด่นนะคะ ผืนนี้ออกโทนสีชมพูค่ะ หวานแหววนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ดอกเขียวค่ะ ลายดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจาง เลิศหรูดูเด่นค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะ เป็นลายดอกมะเขือค่ะ ออกโทนชมพูหวานแหววนะคะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็สวยค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าเจ้าเดิม ค่ะ แพร่ภาพทางช่อง YouTube นะคะ ค่ะ ถ้าทนไหนก็ ค่ะ ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ เป็นราคานี้ค่ะ เป็นราคาพอหยิบพอจับพอเอื้อมมือถึงนะคะ ค่ะ คุณแม่แจ้งให้ทราบค่ะ คุณแม่ไม่เก็บปลายทางนะคะ ค่ะ เป็นผ้าไหมนะคะ มันเคยงานตีกลับค่ะ พอลูกพนักงานเอาของไปส่งก็ว่าไม่มีเงินจ่ายนะคะ ค่ะ คุณแม่ก็เลยงดค่ะ งด งด งดเก็บปลายทางนะคะ ค่ะ ของตีกลับมาก็เสียค่าตีกลับเป็นร้อยค่ะ อันนี้ก็เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ งานขาวดำนะคะหนักหนักผืนนี้ค่ะ มันหนาค่ะ มันหนามันหนาค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยตลอดการงานตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ
สุดได้ยังมาเนี่ย
มีทุเรียนกวมมีเงาะมี อ่านี่ค่ะ สวยค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะหนามากค่ะ
มันบอกมังคุด
หนาหนักเลยค่ะ เพราะว่าเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยตลอดการงานตลอดปีนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนถ้าไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เพราะว่า โทรศัพท์ของคุณแม่ก็ ถ้าคุณแม่จะเปลี่ยนไปก็กลัวกลัวข้อมูลของคุณแม่อยู่นี้มันเยอะค่ะ กลัวเขาเก็บข้อมูลของกลับมาให้คุณแม่ไม่หมดนะคะ ค่ะลูกค้าเก่าอาจจะหายค่ะ ถ้าเปลี่ยนโทรศัพท์นี่ค่ะ ค่ะ คุณแม่เคยเจอแล้วค่ะ เปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องนี้นี่ ข้อมูลลูกค้า ลูกค้าหายไปครึ่งค่ะ เขาเก็บกู้ข้อมูลมาให้ไม่หมดค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ลายสวยค่ะ ลายไอ้สีเทานะคะ เทามุกค่ะ
น้ำมัน
ค่ะ เป็นหมี่ขอขั้นนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นใส่ออกบุญออกงานก็สวยค่ะ ปักกางเกงนี้สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะหนึ่งพันค่ะหนึ่งพัน เจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นหมี่ขอนะคะ อ่า สวยตลอดการงานตลอดปีนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นหมี่ขอค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าดอกรักราชกัญญาค่ะ สวยตลอดการงานตลอดปีนะคะ ดอกรักราชกัญญาค่ะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีแดงพลั่งค่ะ สวยนะคะ ค่ะ ลายนี้ค่ะ เป็นลายไอออกแบบก็เจ้าฟ้าหญิงนะคะ ค่ะสิริวัณณวรีนารีรัตน์ค่ะ ออกแบบนะคะ ค่ะ ดอกรักราชกัญญาค่ะ ลายนี้ค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีค่ะ ถ้าจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมดูดีดูเด่นนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ดอกรักราชกัญญาค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากเลยค่ะ อันนี้ลายนี่ค่ะ ค่ะ พวกคัดเกรดหลุดจำนำนี่ค่ะ ราคาพันเจ็ดนี่ค่ะ แต่เนื้อดีมากค่ะ เนื้องานละเอียดนะคะ อันนี้ค่ะกุหลาบพันปีค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจางเลิศดูดูเด่นนะคะ ใส่ออกบุญออกงานก็สวยหรูดูเด่นค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนสง่าราศีทุกผืนค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะกุหลาบพันปีนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ เป็นงานไหมบ้านทางทุ่งค่ะ ไหมจุนเป็นไหมเส้นยืนนะคะ ไหมจุนกับไหมน้อยบวกกันเป็นไหมน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไหมจุนกับไหมบ้านนะคะ ค่ะไม่มีไหมปลอมลูกค้าถามมาบอกว่าคุณแม่ไหมปลอมไหม ไม่มีคุณแม่ไม่เคยเห็นค่ะ ไหมปลอมไม่เคยเห็นนะคะ เพราะว่า ค่ะ รุ่นสู่รุ่นหลานสู่หลานตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดของเราพาทำผ้าไหมมา เขาจะไม่ทำให้เสียภาพพจน์ทางตลาดนะคะ ค่ะจะมีแต่ของไหมน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะไม่มีไหมปลอมนะคะ ไม่เคยเห็นด้วยค่ะค่ะ ค่ะ เพราะว่างานนี้ค่ะ มันเป็นงานขายทั่วประเทศค่ะ ทั่วโลกค่ะ ค่ะ ทางประเทศนอกก็สั่งจองได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะ พื้นผ้าเป็นออกเป็นโทนสีเม็ดมะขามนะคะ สีแดงคลั่งค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าหมี่ค่ะ เป็นหมี่ขั้นนะคะ ค่ะเหมือนค่ะ เหมือนผ้าโฮนค่ะ เป็นค่ะ เป็นขั้นแบบผ้าโฮนค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ โทรทักโทรแจ้งค่ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจตึงตัวมากเลยค่ะ ค่ะ ช่วยๆนะคุณแม่นะคะ ค่ะ คนละผืนละผืนค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนเลยค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ผืนนี้ก็เขาเรียกว่าลายดอกมะลิค่ะ สีเทามุกค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะ เอาไปตัดกางเกงค่ะ ตัดกระโปรงชุดเดรสชุดแสกก็สวยดูดีดูเด่นมากนะคะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะ แม่บวรลักษณ์ค่ะ เจ้าเก่าค่ะ ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ ติดตามคุณแม่ติดตามทางช่อง YouTube นะคะ ค่ะ ติดตามคุณแม่ค่ะ ทางช่อง YouTube ค่ะ คุณแม่ไม่ได้ไลฟ์ค่ะ ไม่ไม่มี Facebook นะคะ ค่ะ ออกทางช่องเดียวแม่บวรลักษณ์คือค่ะ ช่อง YouTube ค่ะ ค่ะ คุณแม่ออกทางช่องเดียวแพร่ภาพทางช่องเดียวนะคะ อันนี้ค่ะเป็นไอสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะ ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ดอกมะลิค่ะ สวยค่ะ สีแบบออกเรียบๆค่ะทูโทนเรียบๆนะคะ ค่ะ สวยตลอดการงานตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ งานดำขาวดำค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ งานขาวดำค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นงานขาวดำค่ะ สวยมากค่ะ ท่านไหนยังไม่มีงานขาวดำก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ ผ้าสามตะกอค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ คนรักสวนลำไย ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ลายนี้ก็ลายจี้เพชรนะคะ สีพื้นผ้าเป็นสีฟ้าค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ดูดีดูเด่นมากนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจาง เลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นสีค่ะ สีฟ้าค่ะ ค่ะ ฟ้าน้ำทะเลนะคะ ค่ะ ลายจี้เพชรค่ะ ค่ะ ออกบุญออกงานหรือจะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ค่ะ ราคานี้เป็นราคาที่ย่อมเยาวพอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ ลายนี้ลายดอกมะเขือนะคะ ดอกมะเขือปากกาต๊อบค่ะ ค่ะ ลายดอกมะเขือ ลายดอกมะเขือปากกาต๊อบค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ ลายดอกมะเขือค่ะ ค่ะ ผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ แม่บอลรักเจ้าเก่าต้นตำรับ ค่ะ เจ้าเก่าค่ะ แม่บอลรักเจ้าเก่าผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าในช่อง YouTube ของเรานะคะ ค่ะ ติดตามคุณแม่ค่ะ ให้ติดตามทางช่อง YouTube ค่ะ ค่ะ ติดตามคุณแม่นะคะ แม่บอลรักผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ค่ะ ขึ้นชื่อในค่ะ คุณแม่จะขึ้นชื่อหัว ไอในคลิปไอในคลิปนะคะ แม่บอลรักผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ คุณแม่จะขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้ากดหาก็แม่บอลรักผ้าไหมสวยสุรินทร์จะขึ้นเห็นคุณแม่ยืนถือผ้าอยู่อย่างนี้ค่ะ ค่ะ ในช่อง YouTube นะคะ ค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ก้มแรงไม่ได้กลัวแว่นหลุดตั้งขาเดียว ขาดีหายหมด สุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ